BOONBOOMGER ตอนนี้ก็เป็นอีกตอนที่ก็มีเนื้อหาชิวๆกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ตอนที่แล้วแล้วก็ตอนหน้าก็บอกกันว่าในชื่อตอนก็จะมีคำว่าเปลวเพลิงกันหมดเลย ก็เป็นการตั้งชื่อให้เข้ากับหน้าร้อนที่ญี่ปุ่นกันก็ว่าได้ หลักๆของตอนนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวรถบูนบูมคาคันใหม่บูนบูมเลโอเรสคิวที่นอกจากเป็นรถดับเพลิงแล้ว ก็ยังสามารถเปลี่ยนร่างเป็นสิงโตได้อีกด้วย รวมๆก็ดูเท่กันนะครับ แต่ร่างสิงโตมาเป็น ซี จี ก็คงจะไม่ได้ใช้กันบ่อยกันสักเท่าไหร่ แล้วก็มาพูดถึงเนื้อหากันบ้าง ก็มาเริ่มกันที่ไทยะได้ไปหาไนโตะคนที่เป็นเหมือนกับอาจารย์ของเขา และไนโตะก็ได้รู้แล้วว่าไทยะก็คือบูนเรส คราวนี้ไนโตะมีงานใหม่ให้กับไทยะก็คือ เอาดอกไม้ไฟไปส่งให้กับเซนจิ หลานชายของเขาที่กำลังไปตั้งแคมป์อยู่ ซึ่งไทยะกับเซนจิก็รู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้ว ตรงนี้ก็บอกกันว่าแม้คนทั้งโลกจะมองไทยะเป็นฮีโร่ แต่มุมมองของไนโตะที่มีต่อไทยะก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เซนจิที่ได้ไปตั้งแคมป์ที่ภูเขา แต่พวกเขาและเพื่อนๆก็ต้องเจอกับพวกซันซีเตอร์ที่ได้ออกมาอาละวาดแล้วก็สร้างเต็นท์คุรุมากันขึ้น ซึ่งคุรุมาจูตัวนี้ก็จะโจมตีคนให้อยู่ในเต็นท์กันนะครับ ก็เรียกว่าฮ่าฮากันดี เดโคทราเดก็ได้พูดขึ้นว่า BOONBOOMGER คงไม่มาที่ภูเขาแบบนี้กันหรอก เพราะฉะนั้นพวกเขาเก็บเกียร์โซลินกันได้ชิวๆเลย เอาจริงพวกนี้ก็คิดเข้าท่าอยู่เหมือนกันนะครับ จะไปออกอาละวาดในเมือง ให้พวก BOONBOOMGER เห็นกันทำไม มาที่มายากๆแบบนี้กันดีกว่า ทางด้านพวก BOONBOOMGER ก็กำลังสร้างรถบูนบูมคาคันใหม่กันอยู่ ซึ่งโจก็บอกว่าเขาเองก็อยากมีร่าง power up กันบ้าง และก็คิดชื่อมากันเรียบร้อยกับบูนแบล็กวันวันซีโร่แต่อิชิโร่บอกว่าถ้าจะต้องทำแล้วก็เขาคงจะทำของตัวเองกันก่อนครับบูนบลูซีโร่ซีโร่เซเว่นที่ออกมาแนวเจมส์บอนด์กันเลย จริงๆ ชุดของบูนแบล็กผมว่าปรับนิดๆหน่อยๆ ก็เอามาใช้ได้จริงกันอยู่นะครับ หลังจากนั้นเกนบะก็ได้เอา เอ ไอ ที่เอาไว้ใช้ติดกับบูนบูมคาเพื่อให้มันเคลื่อนไหวแบบอัตโนมัติได้มาให้กับอิชิโร่ ส่วนซากิโตะตอนนี้ก็มาตั้งแคมป์กันอยู่ เพราะพวกเขาไม่มีที่อยู่แบบเป็นหลักแหล่งกันเลยต้องเดินทางกันไปเรื่อยๆ และคราวนี้ก็มาหยุดกันที่ภูเขา ซึ่งซากิโตะก็ได้ยินเสียงร้องของเซนจิกันพอดี ไทยะที่เอาของมาส่งก็เจอกับฮาชิเลียนเหมือนกัน แต่ทั้งซากิโตะและบูนดี้ที่มาช่วยไทยะกลับต้องเจอการโจมตีของเต็นท์คุรุมากันเข้าไป ไทยะที่จะหนีไปที่รถก็เจอว่ารถของเขาพวกซันซีเตอร์เอามาถ่ายเซลฟี่กันซะงั้นก็เลยต้องเดินเท้าเพื่อทะลุภูเขากันไป เซนจิก็ถามไทยะว่าเขาจะถ่อมาถึงภูเขาเพื่อส่งแค่ดอกไม้ไฟเนี่ยนะแต่ไทยะก็ได้ตอบแบบหล่อๆกันไปว่าผู้ใหญ่จะรักรอยยิ้มของเด็กๆแล้วสักวันหนึ่งเขาก็จะเข้าใจกันเองแหละเมื่อเดินทางมาถึงเมืองเซนจิก็พบว่าพวกเพื่อนๆของเขากำลังถูกเนจิเลตเตอร์และแคนนอนบอกทำร้ายกันอยู่ก็เลยทำให้ไทยะต้องออกมาลุยกันเองซึ่งซากิโตะที่หลุดออกมาจากเต็นท์กันได้ก็มาช่วยเขาด้วยตรงนี้ก็เป็นการโชว์ความร่วมมือกันของบูนเรดและบูนไวโอเลตแล้วก็ปิดท้ายด้วยการโชว์ความสามารถของร่างอัปเกรดบูนเรดวันวันไนเต็นคุรุมาก็ได้ขยายร่างกันเหมือนเดิมแต่คราวนี้พวกเนจิเลตเตอร์ก็ได้ขยายร่างยักษ์จากพลังของแคนนอนบอกกันด้วยแล้วก็จับเพื่อนๆของเซนจิไปทำเป็นกองไฟพวกอิชิโร่ที่ได้เดินทางมาถึงก็ได้ส่งบูนบูมคาคันใหม่บูนบูมโชโบชาให้กับไทยะและเรียกบูนบูมเลโอเรสคิวออกมาซึ่งตอนที่บูนเรดวันวันไนเข้าไปยังห้องบังคับก็เป็นท่าแบบนักดับเพลิงกันเลยและตอนที่เขาออกไปช่วยพวกเด็กๆก็เป็นการทำออกมาคารวะเรื่องโกโก้ไฟว์ที่เป็นแนวกู้ภัยเหมือนกันด้วยหลังจากนั้นบูนบูมเลโอเรสคิวก็ได้เปลี่ยนเป็นรูปแบบสิงโตบูนบูมเลออนที่สามารถขยับได้แบบอัตโนมัติซึ่งการที่มีรูปแบบสีขาก็ทำให้สามารถเข้าถึงพื้นที่ที่รถเข้าไปไม่ได้กันอีกด้วยและเหล่าบูนบูมเจอร์ก็รวมพลังประกอบบูนบูมคาเข้ากับบูนบูมเลออนกลายเป็นท่าไม้ตาย BAKUAGE Scramble แล้วก็จบเรื่องราวของตอนนี้กันไป ในตอนต่อไปโจที่กำลังเป็นโค้ชเบสบอลให้กับเด็กๆและกำลังฝึกซ้อมอยู่ที่สนามแต่คุรุมาจูตัวใหม่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมันแสดงให้เห็นความยากลำบากของเบสบอลและทำให้พวกเขาสิ้นหวังบูนบูมเจอร์ที่รีบมุ่งหน้ามาแต่โจห้ามไม่ให้ทุกคนเข้าต่อสู้แต่กลับท้าทายด้วยเกมของเบสบอลนี่คือความร้อนแรงที่สามารถละลายได้แม้แต่ดวงอาทิตย์ทีมฮาชิเลียนไม่สนใจกฎและเล่นแบบผิดกติกาโจถูกโจมตีด้วยบอลที่กำลังลุกไหม้ในขณะที่เขากำลังจะขว้างลูกแล้วก็ได้หมดสติไปเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาก็ได้เห็น scoreboard กับคะแนนที่ต่างกันแบบสุดๆในตอนเปลวเพลิงแห่งความลำเค็ญของเบสบอลไฮไลท์ของตอนหน้าก็จะเป็นการที่เหล่าบูนบูมเจอร์ต้องมาแข่งเบสบอลกับฮาชิเลียนผมอ่านความเห็นจากหลายๆคนก็บอกกันว่าครั้งสุดท้ายที่เซนไตเล่นเรื่องเบสบอลก็ตั้งแต่สมัยคิวเรนเจอร์กันเลยส่วนนี้ก็คงจะได้ฮากันและนอกจากนี้ก็ยังจะเป็นการเปิดตัวการประกอบร่างแบบใหม่ของบูนบูมเจอร์โรโบกับบูนบูมเจอร์โรโบวันวันไนกันด้วยร่างฟอร์มนี้ก็คงจะได้ปล่อยของกันไปยาวๆและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจากบูนบูมเจอร์ในตอนที่ ยี่สิบสอง นี้แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างการเปิดตัวรถบูนบูมคาคันใหม่บูนบูมเลโอเรสคิวออกมาดูเท่กันไหมก็มาลองพูดคุยกันในด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ